บูมบูมนะคะ
นุ่มนุ่ม
นะคะ เอาคุณงมหอย เอามาแล้วมางมหอยในมหาสมุทร ชื่อน้องอะไรคะ ชื่ออะไรคะอะไรงมหอยในมหาสมุทรต่อสอง
เอาดิด้วยไว้ใจทางอย่าวางใจหอย
ชื่อน้องอะไรคะ ฮะ น้องอีฟนะคะกรุณาบอกชื่อตัวเองหลังจากเติมหอยไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นหอยอีฟก็ไม่ใช่ นะคะเอาค่ะคุณพี่
แกงคกลงหอย
เขียน เขียนหอยให้วัวกลัว หรือว่าเขียนวัวให้หอยกลัว นะตายแล้วมันเร็วมากเลยทุกคนมีสุภาษิตอยู่ในจิตหมดเลยนะคะคุณหน่อยคะคุณหน่อยแจกไม่ทันใช่ไหมคะคุณหน่อยคะใช้วิธีโยนค่ะ
แจก
นะคะ อ่ะเดี๋ยวนะ ชื่ออะไรนะเมื่อกี้นะเดี๋ยวนะอะไรนะเขียนหอยให้อะไรนะ เขียนหอยให้วัวกลัวชื่อคุณอะไรนะคะ คุณอาร์ตนะคะเอาละไปเขียนหอยให้วัวกลัวต่อค่ะต่อค่ะ
หอยขึ้นให้รีบตัก
หอยขึ้นให้รีบตักอ้าวชื่ออะไรคะ
ชื่อคุณอะไรคะ
น้องบุ๋ม
ค่ะ
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งหอย
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งหอยชื่อคุณ
ไก่ค่ะ
คุณไก่
ได้หลายอันผลทั้งได้ค่ะ
ฮะ
เอาหอยแช่น้ำให้เป็นหอย
ผลแห้งให้เป็นหอย
ชื่ออะไรคะ
ผลอะไรวะเป็นหอยเลย
หนู
ชื่อนอต
โรส
ชื่อลอสนะคะ
มือ
เอามือไม่พายเอาแล้วไงจะบอก ถ้าทางหอยจะใหญ่พอสมควร ชื่อหอยอะไรคะ เอาหอยต้องนะคะ
จริง
หอยนี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อนึกออกแล้ว
อุ้ยหอยปี
ปี
ปี